นี่สอบกันนะ
บ่เห็นปากต่อ
ห้องพี่น้องมากินด้วยมาเนี่ย
ไปครับมาทุกคน
มามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
อ่ะสวัสดีทุกคนเข้าสู่ช่องจึงให้เลยอีกเช่นเคยเนาะอ่าที่เห็นหันเฮาถืออันกระสอบนี่ทุกคน พากันไปกินข้าวปลานะเมื่อนี้มาลินน้ำเบาซีเลยนัดกันไปกินข้าวปลาหากินอันแถวแคมบ้านเพิ่นนี่แหละเมื่อนี้ฮะว่าอยากกินหลามหลามปลานะจักได้จักบ่ได้ ตอนนี้ก็เฮาก็พากันย่างอยู่โอ้นำทางหรือซองพระเอกเฮาเฮ้ยเที่ยงไว้ตัวนี้เออโอ้บ้านตัวยังอุดมสมบูรณ์เนาะกองไม้ยังหลายเลยโอ้โหเบิ่งทุกคนนี่ไม้ใหญ่ได้นี่อันนี้ อันนี้แคมป์บ้านนี่ส่วนหลายนี่ มันจะเพิ่นจะเอาเมียนะทุกคน แบบว่าเช่นลูกเช่นหลานแหละแบบอยากเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานหั้นนะเพิ่นจะเอาไม้ตัวนี้เฮ็ดเพราะว่าอยู่แถวฟอกแถวภูมันบ่มีหยังนี่อันนี้ไม้ไผ่นี่ไม่รวม เออ
ป่าสงวน
แม่นละเออเอาบ่ได้แม่นละเขตเพิ่นอนุรักษ์โอ้คักเนาะหน้าเขาบ่นี่เป็นอันเดินอยู่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเหมาะเจาะเลย
น้ำลัดเลยพี่นี่
ฝนตกนี่ท่วมเลยเนาะ
รวมหอกไปเลย
เออ
อืมหอดหัว
ท่วมมาได้ทุกคนเลยมานี่
ไปใกล้นะ
โอ้แม่น้ำเลยมันฮ้อนเด้เดี๋ยวโอ้มากอกได้นี่ได้เนาะอืมมากอกบ่ทันงัวโอ้กกมันโอ้เห็นบ่ทุกคน
โอ้ได้ได้สองหน่วยสองหน่วย
ตึงเนาะบ่สิเห็นเลยเดี๋ยวจังมาสองมาสามเดี๋ยว
ย่างกายเนาะสามหน่วย
ก็ถือว่ายามฝนตกนี่แถวบ้านเพิ่นเที่ยงหลังนี่มาตึกป่าวันนี้ก็ได้ทุกคนนี่บ่ทางหลังเขาเนี่ยเดินทางหลังนี่ก็ถือว่าป่าแถวอันบ้านเบาซีนี่ก็ถือว่ายังหลายอยู่ทุกคนเด้อเบิ่งมันขึ้นก็ป่านะโคตรหลายเลยแต่คือว่าแหละแบบแถวบ้านเพิ่นบ่ได้สู่ตึกแฮบ่ได้นะส่วนหลายเพิ่นก็สิเฮ็ดสวนคือกันกับบ้านเฮาแล้วก็ปูปลาหน้าน้ำก็ยังแบบว่ายังหลายเพราะว่าคนบ่ค่อยต้องแต่สำหรับการลงป่าหรือว่าหากินนี่ยามนี่ค่ะทุกคนเพราะว่ายามฮ้อนยามเดือนสี่นี่อันนี้ก็มันเป็นเดือนเมษาเลยเดือนสงกรานต์แหละทุกคนเอ้ย ไปย่างมาเนี่ย จักวางได้แล้วเพิ่นสิพาตึกก็มันเฮาก็ยังบ่ฮู้นะทุกคน อ่าทุกคนอันนี้เฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งแก้งน้ำตกนะ แบบเวลายามฝนยามหยังหั้นนะ น้ำมันสิตกหมู่นี่ชื่อว่าแก้งนี่แก้งสว่างทุกคน นี่ มันก็สูงเติบเด้ เวลาฝนตกแห้งป้อน้ำบ่ให้เว้า เห็นบ่ทุกคนโอ้ กว้างขนาด แต่ยามฤดูยามเดือนสี่นี่ มันก็แห้งหมดแล้วทุกคนเอ้ย มีแต่ว่างแบบ ต่อๆกันมันน้ำมันยัง โอ้งามคักขนาดทุกคนเลย ก็แม่นว่ายาม <coughs> เดือนสิบสองนี่น้ำยังไหลอยู่นะ แบบแถวนี้น้ำยังไหลอยู่ช่วงสิคักแบบ เดือนสิบสองนี่ นั่งพากันนั่งลิ้นบ่นะโอ้คัก โอ้ กว้างบ่เนี่ย โคตรกว้างเลย อืม เป็นห้องบนพูนไปพูดละ ซึ่งว่าห้วยตัวนี้ก็พูดละทุกคน สิไหลลงอันเซซัมซอยทุกคน เซซัมซอยเมืองพะลานนะ เพราะว่าสายห้วยนี่มันก็มาแต่บ้านเฮานะทุกคนมาตั้งแต่ บริษัทฟาร์มงัวนะที่บ้านเฮานะจังได๋ ได้จากโตเลย
ยังบ่ได้เลย
ยัง
ยังเลย
อันนั้นอันบ่ซีนะใส่หม้องบ่
ใส่หมอง
อืม
ใส่ใจได้แต่มอง
เออเฮาใส่สองข้างแล้วนะทุกคนข้างข้างก็ใส่ แล้วก็ข้างนี้ก็ใส่นะถือว่าเฮาใส่นี่มองปลาซิวทุกคน ถึงว่าบ่ได้ปลาขาวอิหยังก็แล้วแต่ถือว่าเฮาได้ปลาซิวแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วมื้อนี้
ต้องได้ อยู่ได้แล้ววะ
อืม ถือว่าเฮาก็มากินข้าวปลาก็บ่เสียเที่ยวแหละ
น้ำก็บ่ลึกบ่ได้นะวะ
ได้ปลาซิว
นี่สิบางนะ
เอ้าบ่าวอินเพิ่นสิตึก
ระวังเฮานะนี่
โอ้เลิกเนาะเฮ้ยมื้อนี้เนาะ มันเป็นถ้ำบ่เนี่ยฮะ
รู้
เฮ็ด โอ
มันตะแค้วงนะ
แหเบา แหใหม่แต่ใส่ลูกเก่าแล้ววะ
เยิน
อื้อหือ
เห็นไหม
<laughs> เย็นเย็น
เลิกเด้อ
เย็น
คือเป็นห่วงแต่
เพิ่นนั้น
ทำนี้
เพิ่นน่ะสิกวบใส่นี่นะ
วันนี้
กวบใส่บนนี้เพราะว่า
ทำนี้เนาะ
สุเพิ่นเคยมาตึกแล้วเทื่อหนึ่งนะทุกคน
เป็นหักใหม่
นี่บ่ทางหลังนะ
แกตามลุงพร
โอ้เย็นคักขนาดเด้
แกแต่ตรงตรง
โคตรเย็นเลย
ใส่เส้นวันนี้ก็ได้
ตอนเฮามานะป้อย่างมามีแต่คนฮ้อนเลยนะตอนตรงมาน้ำนี่คือว่าสดชื่นขนาดอืมกวบใส่บนนี้เลย เคยกวบจากเทื่อแล้วบ่นี่นะ
ยังเลย
ยังบ่
เอาหักมาทีเดียวเลย
อืม
เฮาบ่ฮู้นะ มาเข้ามา เดี๋ยวตอนนี้สิเนาะ ตกบ่ถึงเลย มี
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่เห็นอยู่โหด
โอ้ปอต่อไม้
โหด ตกบ่ถึงนี่สิ
<laughs> ทุกคนเขาเริ่มเห็นต่อไม้ตัวนี้ต่ำจนหมดแห้งอึแล้ว
ไม่ได้ปลุกนะ
ฮะ
โหด
ปลาดุกบ่
ปลุกปลุก
เออปลาดุกมักอยู่นะ
แต่จากสิได้บ่ได้บ่จากได้ชนนี่ชน
ต้องตีนแหคือบ่เอาตีนแหไกลๆมัน
ได้อยู่
หึ ได้แล้วบ่
ตกเลิกกันเนาะ เห็นบ่ ทะลุเลย
สอดกันเอา ลองดู
ลองตกนะ
เด้อป่าโหยังซูนอยู่
มันชนอยู่บ่
เออซูนป่านะ
โอ้
โอ้โอ้ติดหมวก
สุดมือปู
เฮ้ยป่าเฮ้ย มันอยู่หูมันไหนโอ้ป่าใหญ่เลย
ไงบ่จึก
ไง นี่ขุดอันนี้ออกก่อน ขุดอันนี้ออกก่อน
ขุดแล้วเอาแม่เข้าใกล้ๆนะสิเนาะ
เออขุดตัวนี้ออกก่อน ป่า อ่ะทุกคนก็ถือว่าเฮาจุกเมื่อกี้บ่เทิงนะแต่ก็บ่เป็นหยังเฮาสิแบบว่า ต้องแถวนี้ก่อนให้มันเข้ากับพุ่นนะ เพราะว่าเฮาต้องอยู่หั่นนั้น มันออกเนี่ยออกหลายโตเติบตามีแต่ปลาดุกอยู่บนในนะ คือว่าแล้วแบบเฮาบ่ได้ถือเสียมมานะทุกคน
นี่นี่
แต่มันมีหากไม้เนี่ย ก็บ่มีหากไม้ถือว่าเอาไม้ขุดก็ได้แต่มันมีหากไม้ เลยเฮาก็ เอาบ่ได้มีแต่ซุมเฮา สิต้องมันนี่ก่อน เพิ่นว่ามีถ้ำนะแถวนี้ หมอซีว่ามีถ้ำกับหมออิน
ออกมา
เออ
ใช่นะกากลัว
ว่าบ่ได้เหมือนบ่เห็นบ่เห็น
จกละถ้ำนะ
บ่เจ้า
บ่เห็นเลย
เห็นซื่อๆเลย
บ่เห็นป่า
บ่ได้ว่าทำบ่เห็นปานนั้นว่า
เห็นอยู่คุณวะ
โอ้ยคือว่านิ่งๆเลย
อันนี้ก็เป็นเป็นถ้ำเนาะ
อื้อหือ
ขนาดนี้นะ
โอ้ทุกคน โคตรใหญ่เลย อะไรคัดได้แล้วนะ
ไปเจอตัว
ดูตีนเขา
คืออย่างเนาะ
มันมีปิงทุกคนแต่เฮาก็บ่ได้ย่านดอกปิงนะ
ทำไป
ปิงมันใหญ่ ซัมโปมือเพิ่นเมื่อกี้นะ ขอโทษนะเด้อทุกคนแบบว่าไผที่แบบว่า
กำลังกินข้าวเนาะ
กำลังกินข้าวแบบเบิ่งคลิปนะขอโทษหลายๆเด้อ อืมมุดต่อหา ยังบ่เห็น
บ่เห็นแต่เจ
เป็นเห็นซื่อ
เออเดี๋ยวมันสิเอามันนี่สินะ
เฮ้ยป้าป้า
นี่
อืม
เห็นแล้วพี่น้อง จะไหนเอามาเนี่ย
ป่าหยังเด้
เป็น
โอ้
สวยหลาย
ใส่มันดู อือหือ
ขาวหน่อย
สุดยอดสุดยอด มันมันมันตัวแรกแหงมัน
มามา
เอา อ่ะทุกคนเฮากันซอยอันบ่ซีหมุดก่อนนะเพราะว่าเมื่อกี้นี้ปิ้งจับว่าไผรับประทานข้าวหรือว่ากินข้าวก็ขอโทษขออภัยนำเด้อทุกคนที่แบบว่า
ไม่ใช่
มีกินนี่นะเฮาจับปิ้งนะแบบทุกคนแบบว่าบ่มักนะทุกคนผู้บางคนก็ขี้เกียจนะนะเฮาก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อ
นี่บ่เห็นปากต่อ มันตะเกวงเลยเนาะ
โอ้ได้อีกเลย
เจ้ามันตะโพดอะไรนี่
ตัวที่สองตัวนี้ทุกคนปลาตาไซ
ปลาขาวเจ้า แต่แรกนะเอา
มัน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 
ถือของมาวะ
อืมถือของก็ได้มั้ย
ทำไป
ถือของก่อนทุกคนเลย เดี๋ยวเอ้ยมองนี่ถืออยู่บ่เนาะ อืมบ่ถือจำทุกคนเอ้ย หวังว่าสิได้ปลาซิวนี่ บ่ถือซ้ำ ถืออีกบ่ อืมได้เออ
ได้อยู่คิดว่าปลาดุก
ได้แล้ว ก็วันนี้ก็ได้แล้ว
หาเนาะ
หวังว่าจะให้หักเงียงเนาะ
โอ้ยว่าใช่ฮะเงี้ย คอยเลย เดี๋ยวเป็นขาวน้อย
คักๆเนี่ยนี่ มานี่ก็ มันเลย
โอ้เสียเบอร์กวมาแต่มันนะ นี่แถวชนนะปลาตะไคร้หน่อย
น้องไหม
พี่ไปสิ เห็นทางออกอยู่นะ ลูด ลูกเก่านะ
แอบ
มันมัน
มัน
ที่แค่แเอาแถวแถวนี้ก่อน
หาก็ได้ป้าประมาณสามโตบ่
สามโต
<laughs> สามโตอยู่ในคลองนะ
หลันทดเหลือเกิน
แต่มันก็บ่ได้น้อยทุกคนเด้อ ใหญ่พอสมควรเติมได้สามสามดิวโอเค
กลาง
อันนี้นะป้าฮะ
อืมได้วัดเท่านี้แล้วมื้อนี้
ป้าได้หลายอันนี้สิกินหมดอยู่บ่สามคนนะ
หลาย หลายโตอะไรบ้างผม
อืม
ยังกินบ่หมด
จะเหลือถ้วยอีกจะใช้มือ พิลึกอะไร ถือว่ามองบ่สีแน่นอนขนาด
ต้องห่วง
พอแล้วเนาะเอาบ่หลายเนาะเอาพอทำกินก็พอเนาะเอาหลายมันก็สิหมดก็มันจงเอาเมียนอีกบางเทื่อเราอยากกินปีหน้าเราก็มาเอา มันนี่สิเฮ็ดแนวได้กินมันโอ้ ผักน้ำก็ได้อีกไปเอาใส่นี่ฮะ
โอ้ติดอันอยู่แคมป์ห้วยนะ
ดังไฟเมื่อกี้นี่เพิ่นไปเก็บเอาผักน้ำ
เอาใส่ปลาไปใช่
บ่ได้ทางนะฮะ
ทางแฮยังบ่ได้
โอ้ยลินนะฮะโยลิน แหอยู่กับมัน แหยังบ่พอเอาใบไม้ใส่อีก อืม
โอ้
ผม
ของแท้
นี่ทุกคนเราสิพาทุกคนไปเบิ่งนะเมื่อกี้นี่เราจับพื้นเมื่อกี้นี่ทุกคน เราเห็นหมากนี่นะนี่ หมากระเบิดทุกคน เขาห้องไว้ยังอันนี้ทุกคนเห็นบ่ ทุกคนน่าจะหูแตกบ่หรือบ่แตกนี่
ยังยัง
เขาว่ายังอยู่เด้นี่ ระเบิดเห็นบ่ทุกคน สมัยสงครามเขาทิ่มหมดแหละ น่าจะแม่นระเบิดฝรั่งอันนี้นะทุกคนนะ
จะระเบิดแลนรถ
เนี่ย
มันห้องแซว
อยู่บนนี้เฮาไม่กินเฮามาจับอันเก็บฟืนอยู่บนนี้เลยเฮาเห็น ตะบิดเอานึกว่าไม้ตะบิด <laughs> ว่าจะจับไปดังกับมันเพิ่นเบิ่งหักโอ้มีหางอีกเนี่ยเห็นหางมันบ่สังเกตได้นี่นี่เห็นบ่หางเหลี่ยมๆจักมันเป็นหมักระเบิดหยังล่ะเฮาบ่ฮู้นะเออมันเป็นลูกหยังทุกคนแบบไผรู้จักบอกในเด้อก็มันเด้อตัวนี้เด้อ
แต่สงครามโลกครั้งที่สองแล้วนะสิ
อืม แต่อันนี้บางเทื่อเฮาก็สิบอกให้พวกเก็บกู้ระเบิดนะเออหัวมันยั่งเด้อเฮ้ยเห็นบ่หัวมันนะ
ครั้งที่สองแล้วสงคราม
มันสิโอ้ใส่ปลานี่
อืมสิเฮ็ดแนวใดเอาอะนะ
โอ้สิหลามปลานะ
แกงบ่ หลามปลา
อืม
อืมใส่ผักน้ำ
อืม
เออบ้านบ้านโตก็ยังมีเนาะผักน้ำเนาะ
โอ้มีอยู่ตามห้วยตามคลอง
สี่สิบเอ็ดแบบตึงคนเลย
ถือว่ายังมีอยู่เด้อบ้านหมู่สีนี่ส่วนหลายแถวภูเนาะหลายเนาะ
อืม
โอ
โหหลาย
้ ภูหลายขนาด
ในบรรทุก
อันอันใหญ่อีกอยู่โพนะ
เฮ้ยแบบว่าเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดสุกแล้วแล้วแซ่บได้เคยกินอยู่
แซ่บแบบ ที่ไม่แซ่บเขาผมเคยกิน
กินแบบเคยกินเทื่อนึงสองเทื่อตัวนี้แหละ
เคยกินว่านนี้
ไปกินนำอันทีมงานตอนนะเขาพากิน
กินน้ำมันพ่อ พ่อพิษมา
นี่นะสิลามป่านะทุกคนอยู่ไสเนี่ยลามฮะเออนี่เด้อเอามาเลย
สิล้างก่อนล้างก่อนทุกคน
เฮาใส่น้ำบ่ให้ลามเนี่ย
ใส่นะใส่น้ำตัวนั้นพุ่น
ใส่น้ำบ่หลายเนาะ
เอาสิล้างก่อน
อืมวิธีลามป่าทุกคนเด้อ
จับดีๆก็ถึงระเบิดบ่ทันไปสงคราม
นี่ผมซื้อข้าวบ้า
ใส่หลายแสบหลายเนาะพี่น้องเนาะ
เอากระปะให้เบาซีเพิ่นเฮ็ดกินนะให้โมซีเฮ็ดกินเออแต่ว่าเฮาทางนี้เฮาก็สินั่งให้กำลังใจเพิ่นนะ
ให้กำลังใจเดียวกันเว้ย
เพราะว่า มาบ้านเพิ่นเพิ่นต้องเป็นอันอิหยังวะเขาฮ้องว่า
เซฟเซฟเจ้ามือเจ้ามือ
บ่เออเป็นเจ้าภาพอืม
เจ้าภาพเหรอ
มาบ้านเพิ่นเพิ่นต้องเป็นเจ้าภาพทุกคนให้เพิ่นเฮ็ดสู่กินเพิ่นว่าเคยเฮ็ดอยู่นะแต่เฮาก็เป็นอยู่แต่เฮาอยากให้เจ้าภาพมาบ้านเพิ่น
เจ้าภาพลองของอ่ะ
มามา เอาแนวแก้ข้าวไว้ด้วยเฮานะ
หาข้าวจากบาทมาเอาไอ้ยู
อืม นี่ บองน้ำผึ้งนะทุกคนเอ้ย
เดือนห้า ทำเพิ่งเดือนห้าเนี่ย
บองน้ำผึ้งอันชุดที่เฮาไปตอนนั้นแหละ
ไปแก่แล้ว
อืม
เด้อ
เออ
เด้อเด้อ
เป็นอะไร
แสบแห้งเลย
หวานจ่วยแล้วเนาะ
หวานโพด
แก้ข้าวทุกคนเด้อมาอืม
เอาเลย
ถือว่าเฮาให้กินแล้วนะเจ้าเจ้าถิ่นเจ้าทานก็
เพิ่นเมาเลย
อืมอ่ะนะพี่น้องถ้าว่าไผบ่กินก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าเฮากินของอันข้าวต้องดับข้าวนะทุกคน
เอาแอลกอฮอล์ไปล้าง
โอ้
เอาสิ
หวานขนาด บองน้ำผึ้ง
คลิปแล้วฟังกันแก่กันเมื่อ
เอาเฮ็ด โอ้ย หวานเนาะ
หวานเจี๊ยบ
เนาะ อันนี้ บ้านบ้านโตนี่สมมุติว่าแบบว่า เขามาเอิบอันนี้บ่ได้เนาะคือกันกับบ้านวังซาตะเคเนาะ
เออ เออ
บ่ได้ได้
แต่ว่าต้องบ่ได้แล้วคันเขาเอาสลามมาเปิดไว้
เออ ถึงบ่เป็นบางเขาก็ตามถ้าเขาเปิดเออถ้าท่านเขาก็บ่ให้ดอกแต่ว่าเขาให้เนาะสิ
อืมเขาว่าแล้วมันบ่
เออเขา
คัน
ม่วนฮู้เฮานี่แหละ
ว่าให้
ถ้าบ้านโมเคนี่ก็ว่าว่างได้เอิบแล้วก็โทรไหมเนาะแบบบ้านอันดำเนินเห็นบ่ คือว่า
กันนั่นแหละ
คือว่าบ้านบ้านบ้านเองนี่ ละเริงเออ
อืม
ไปเอาวังใดก็เอาเออบ่ได้มา
มันก็
เอาถือว่าสุกแล้วได้ทุกคน มาเบิ่งนำกันจักสุกจักบ่สุกหิวเราก็มันนะ เอาเฮ็ด
จวด
อือ อือหือ
ไหนจังได บ่ออกทุกคน
หึบ่ออกซ้ำ
บ่ออกป่าใหญ่บ่ออก
อยู่ไส
ไม่แล้ว
โอ้มืดตึ๊บ เอาไม้ได้แย่เอา บ่ออกซ้ำปลาใหญ่พอ ออกบ่
ออก
เอาไม้เขียว
ออกไม่ออก
นะเอาไม้น้ำมออินเนาะ
หอมว่ะ
หอมเลย ปอหอมคักเนาะ
หอมหอม
หอมหอมหอมมันหอมใหม่ๆ อ่ะเขา
เอา
ยังดื้ออยู่อ่ะ
เอา บ่ออกอีกเอาผ้ามาผ่าเอาทุกคนเอ้ยมันบ่ได้ออกง่ายๆเด้อนี่
ได้
โอ้เห็นบ่
โอ้แม่ไข่เว้ย
อืมตัว อืมโถ
โอ้ กระดูกพี่น้องเลย
โอ้สุกเลยมันสุกคักขนาดนึกว่าสิบ่สุก
ระวังกันด้วย ระวังกันด้วย
อืมตัว มาได้
ได้ชิมก่อน
หิวแล้วบ่แต่ละคนเนี่ย
หิวแล้ว
มาได้
อยากอะไรเลยนะ
มาดูลองนี่
ชิมมึงเนาะ
ปลายังก่อนเนี่ยฮะ
มาปากไว้สิ อาจจะปลาจะกลางมั้ง
ปลาสกาง
ปลาสกางเอาเบิ่ง
กระดูกเด้อ
เอากับน้ำกระดูกมันอยากลายเนาะปลาเนี่ยกลางมันอยากลาย นะ อือหือ
มามามา
คือไป
อันนี้
ส้มๆมันก็หอมมัน ไม้อัน ตัวเฮาลามอะนะ ก็น้ำไม้อันตัวเฮาลามนะ แล้วก็อันมีกลิ่นผักอันพอผักอันแบบมันจะตัดแบบส้มๆนิดนึงทุกคน
มาทุก
น้ำน้ำ
อืมผักน้ำมามามาเนี่ยกิน
คนมามา
มาได้มาได้
ข้าวนำกันได้
มาทุกคนกินข้าวกัน
ทุกคนนำกันนะ
อืม เอาห้องพี่น้องมากินด้วยมาเนี่ย
มากินข้าวมาทุกคน
มามาพี่น้องมากินข้าวกัน
อืม
กินข้าวเลยนะ
กินหลามปลาแซ่บๆมานี่
เสียบเอาผักอ่ะ
อืม
อืมแซ่บอ่ะ
จะกองข้างเคยกินเธอที่สองนะ
หอมครับ
อืมสองเทื่อเนาะเคยกิน ตอนนั้นขึ้นภู เคยกินอยู่ อืมตัว
ลูกสิมีเนาะ
ผักหัก อืมผักมันบ่ขมเนาะลองเอาส้มๆเนาะ รสชาติมัน
ส่งนะครับ
มื้อหน้าแหละ
เด็ก
สิให้เฮ็ดอีกเด้อแซ่บอีหลี เนาะบ่าวอิน
ปลาแซ่บืนนี่จัดอะไรปลาแซ่จัดนี่
อืม
เออเตรียมเราใช้บืนเนาะ เพราะว่าเขาจะมาดึกบืนเนาะจึง
อืม
กินข้าวแล้วก็มา
ดูเขาไปนำ
เออซื้อข้าวไปนั่งซื้อซื้อข้าวไปนั่งเนาะ
เนาะ
ซื้อข้าวซื้อเกลือมันมันเธอไปมันเธอก็ซื้อเคียงน้อยๆไปนั่งเลย
ผักบัวไปนำ
ซอยๆเออ
มีก้อยปลาเนาะ
กินคาเฟ่แล้วแล้วแซ่บ น่าจะได้แล้วบืนแต่มันไม่รู้มัน
ให้เรา ไปเราบ่มีเล็บ
แซ่บ
ขึ้นมาคน
อืม
โอ้กินข้าวแซ่บแซ่บบ่ซีเนี่ย
อืม
กินข้าวปลาแซ่บไปสิสิเนาะกินข้าวปลาแซ่บ
บ่ได้กินข้าวเที่ยงบ่ จงท้องเอาไว้กินคือกันเหรอวะ
ต้องท่องไปกินข้าวแลนด์ผมว่า
ถึงของแสบแล้วเนาะ
อืม บ่ตะบิดหันนัดกันแล้วและเพิ่นโทรหาว่าเออ ยัง ยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงนะตัวเองอืม ข้าวเที่ยงไปข้าวเช้า
อืม
อืมก็เลย เพิ่นว่ามาบ่เพิ่นโทรมานำๆก็เลยมาซะ บ่าวอินเพิ่นแน่ เพิ่นก็นึกว่าสิตัวแล้วนะ
แซ่บลง
บ่ตัวดอก
กินข้าวปลาแซ่บไปทุกคนนะ
<laughs> แต่กินหลายกว่าหมู่บ่บ่แซ่บ
เห็นร้ายกับหมูแล้วบ่แซ่บเลย
<laughs> บ่แซ่บแต่กินหลายกว่าหมู่ โดยเฉพาะเบาซีนี่เฮ็ดข้าวจานใส่ถ้วยยังสิใหญ่ได้อก็ว่า <laughs> ยังสิใหญ่ได้อืม <laughs> อยู่ใช่ได้ยินข่าวว่าสิเอาเมีย
ตัวใหญ่แล้วจะลูกไม่ใหญ่
เออนี่เอาอยู่คันมีคนมักนี่ฮะ คนหากินมันคือเฮาบ่มีไผมักอยู่บ่
บ่ บ่มักจึงได้หากินกับมันคนก็รออีก
แต่กินเก่งอยู่เนาะ
อืมแถมเฮ็ดอันคำข้าวจานอีกใส่ถ้วยเขาแฮงมักอันน่ะเนาะบ่อิน
แน่มันเลย
หาอะไรมาใช้ก่อน <laughs>
ยากยากก็แล้วก็อาจารย์จะด้วยเลย
เอ อยากว่าแล้ว หายากได้คนหล่อๆเฮ็ดกินให้กินอืม
แต่กินแซ่บเลย
อืม
หรือว่าพานนะเสียใช่ไหม
แต่เสียอย่างเดียวบ่ซีเนี่ย เดี๋ยวผู้จักบ่ขอเสียหยัง
จาก
คือผู้สาวตาบอด <laughs> เอาผู้สาวตาบอด
บ่บ่
เขาขี้ค้านอืมเขามักผู้บ่าวอัน
อืม
ไปเลาะลิ้นหลายกว่าผู้บ่าวมันๆนี่เขาบ่ได้มักได้
บ่มักเนาะ
แนวเฮาบ่มีเวลาไปเล่นกับเขาเนาะเขาก็เลยบ่มัก
อืม แม่นล่ะ
โต
แล้ว
เฮามีแต่อยู่ไร่อยู่นาปลูกมันปลูกหยังเออ
แม่นแล้วอืม อยู่กับธรรมชาติเฮาเห็นไหม
แม่นล่ะ อันนี้ก็มีเวลาว่างๆก็นัดกัน
อยู่กับไม้กับหน้า
พากันกินข้าวปลาก็มันพี่น้องเอ้ยนั่นนี่แหละ
มันบ้าน
เอ้า จากนั้นก็คลิปนี้วิดีโอนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะทุกคนนะใครเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยทุกคนเพื่อ เป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะทุกคนเนาะเพราะว่าช่องของเฮาก็ ยังน้อยอยู่นะ ผู้ติดตามก็ยังบ่หลายยังบ่ผ่านกฎเกณฑ์บ่หลายก็ พอมีรายได้นะทุกคน เพื่อเฮาจะได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดวิดีโอมากอะ ประมาณ สี่สิบกว่าวิดีโอแล้วทุกคนจังได้ก็ฝากพี่ฝากน้องเนี่ยเด้อทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็บ๊ายบายเด้อทุกคน
ว่าทุกคน